สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่องกระเทยแม่ลูกอ่อนสำรองการเมือง YouTube ช่องลุงดอนเกตเผือก YouTube และ Facebook เพจลุงดอนเกตเผือกลุงดอนได้มีโอกาสขึ้นไลฟ์สดแล้วครับอยู่หน้าประตู8ศาลอาญารัชดาที่ขุนแผนและอเล็กโชคร่วมมือและทีมงานได้มาจัดกิจกรรมทุกวันเวลา 15.30 ถึง 20.00 ทุกวันหน้าประตู8ศาลอาญารัชดาเรียกร้องแฮชแท็กปล่อยเพื่อนเรานะครับปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิประกันตัวและยกเลิก112วันนี้มีสิ่งที่ดีครับเด็ก9คนได้รับการประกันตัว 1. บังเอิญ 2. น้องออย 3. น้องแบงค์ 4. สายน้ำ 5. น้องแก๊ป 6. น้องที 7. น้องมอส 8. น้องแบม 9. ตะวันทั้ง 9 คนได้รับสิทธิประกันตัวในข้อหา บุกรุกสถานที่ราชการทำลายทรัพย์สินราชการ นะครับ ไม่หยุด นะครับในการที่ถูกสั่งให้หยุดนะครับและทำร้ายเจ้าพนักงานทั้ง4ข้อหานะครับทั้ง9คนโดนแจ้งข้อหาจากสน.สำราญราษฎร์วันนี้ได้รับสิทธิการประกันตัวที่ศาลอาญารัชดาวงเงินการประกันตัวคนละ 25,000 บาทโดยปราศจากเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นดีใจกับเด็กทั้ง9คนด้วยครับเด็กชาย7คนเด็กหญิง2คนเป็น9คน9คนได้รับสิทธิการประกันตัวแล้วเดี๋ยวจะออกมาให้สัมภาษณ์นอกศาลนะครับ
25,000
ส่วนน้องอายวันนี้อัยการส่งฟ้องคดีมาตรา112ศาลอนุญาตให้ประกันตัวเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์อายว่ามีเงื่อนไขและวงเงินเท่าไหร่สรุปวันนี้เด็ก10คนได้รับการประกันตัวทั้ง10คนส่วนน้องครับส่วนน้องหยกมีการต่ออายุออกไปอีก1,015 วันโดยสน.สำราญราษฎร์ที่ศาลเด็กแล้วครับแจ้งข่าวให้ทราบก่อนครับรอเด็กออกมาค่อยสัมภาษณ์น้องอายและเด็กอีก9คนนะครับเบื้องต้นครับ
25,000โอ้โห9 คน
ก็ตีละ200,000ประมาณ240,000
แม่งปล้นกันชัดๆ
ถ้า10คนก็250,000 9คนก็ประมาณ240,000
สอง
ทุกคนดีใจกับเด็กๆทั้ง9คนนะครับศาลท่านมองเห็นเจตนาเด็กที่เด็กเข้าไปคุยตั้งแต่แรกแล้วก่อนเกิดเรื่อง นะครับจนมีปัญหาแล้วบานปลายเจตนาเด็กเริ่มบริสุทธิ์ตั้งแต่แรกครับ ก็เลยได้สิทธิประกันตัวทั้ง9คนวงเงินคนละ 25,000 บาท นะครับน้องอายได้รับการประกันตัวมาตรา112ลุงดอนดีใจครับเด็กทั้ง10คนรอดหมดเลยครับ ประกันตัวออกมาสู้ข้างนอกต่อครับ
รองเท้าแตะนี่เดี๋ยวต้องซื้อให้ใช่ไหมรองเท้าแตะเขาจะคือรองเท้าแตะรองเท้ารองเท้า
ก็ มีหลายคนเขาก็มีรองเท้าแตะคู่ใหม่กันมา บางคนก็ไม่มีบางคนก็มีก็เดี๋ยวลองดูเอา นมัสการหลวงพ่อจักรพันธ์ครับดีใจกับเด็กทุกคนครับคุณวิกกี้ดีใจไหมครับน้องหยกเขาต่ออีกหนึ่งผลัดก็อยู่บ้านปราณีไปอีก15วันแต่ภายใน15วันเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะทำให้เด็กนะครับได้ติดต่อกับโรงเรียนหรือในวันที่16หรือวันที่23มันมีเวลาอีก15วันครับภายใน15วันเนี่ยยังสามารถทำอะไรต่ออะไรได้ในการที่จะทำให้เด็กได้ไปโรงเรียนนะครับอย่าเพิ่งหมดหวังครับ แม้ว่าจะถูกต่ออีกหนึ่งผลัดอีก15วันก็ตามแต่มันมีอะไรที่อาจจะเปลี่ยนแปลงและเกิดสิ่งที่ดีกระหยกได้ทุกเมื่อนะครับ9คนได้ออกมาสู้ข้างนอกต่อแล้วนะครับสายน้ำตะวันแบมและเพื่อนๆอีกรวม9คนน้องอายทะลุแก๊สก็ได้ออกมาแล้วเราก็ดีใจกับเด็กทุกคนลุงดอนไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลย ท่านจะเห็นอยู่ว่าลุงดอนวิ่งซื้อยาแก้ปวดตัวแรงให้กับน้องแบงค์ถามว่าเพราะอะไรเพราะแบงค์ปวดมากครับปวดจนทนไม่ไหวอยากจะขอออกไปหาหมอปวดซี่โครงครับโดนชาร์จเอาไว้ซี่โครงร้าวหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลยลุงดอนเลยตัดสินใจซื้อยาแก้ปวดตัวแรงปรึกษาเภสัชบอกนี่คือยาแก้ปวดตัวแรงเฉพาะที่1เม็ด120 มิลลิกรัมแต่ให้กินแค่วันละเม็ดเท่านั้นอย่ากินเกินอันตรายกินต่อเนื่องกัน5วัน5เม็ดมันจะทำให้กระดูกซี่โครงที่ถูกกระทบกระเทือนและมีอาการเจ็บปวดหรือร้าวบรรเทาลงนะฮะให้กินยาประทังไปแล้วก็ไปหาหมอเพื่อดูว่ากระดูกซี่โครงร้าวหรือเปล่าหลังจากถูกทำร้ายที่สน.
แกนนำอ่ะภาระมันเยอะถ้าเป็นแกนนำ
เนี่ยครับก็ช่วยเหลือกันเต็มที่ครับท่านผู้ชม ครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่แนะนำคอมเมนต์มานมัสการหลวงพ่อจักรพันธ์ ตอนนี้นะครับขึ้นไลฟ์ในจุดที่ควรจะขึ้นไลฟ์นะครับก็คือนอกศาลนอกนั้นก็ทำหน้าที่ต่างๆคอยคุยกับเด็กคอยถามอาการเด็กแล้วก็คิดว่าสามารถจะช่วยเหลืออะไรเด็กได้บ้างในการที่จะ support เด็กในเรื่องราวต่างๆทุกๆคนก็สามารถช่วยเหลือเด็กสามารถทำกับเด็กได้ในลักษณะที่ว่าเป็นการทำให้เด็กได้อยู่ดีมีสุขตามอัตภาพของเด็กไม่ใช่แต่เฉพาะลุงดอนเท่านั้นนะครับทุกคนสามารถมีส่วนในการร่วมกันช่วยเหลือเด็กครับ โดยเราจะสังเกตเราจะดูเราจะพูดเราจะคุยเราจะถามแบงค์บอกว่าไม่ไหวแล้วผมปวดมากผมอยากจะออกไปหาหมอบอกมากับแม่มานีอย่างนี้ลุงดอนก็แน่ใจแล้วครับโอ้โหเฮ้ยนอเจสิตยาคลายกล้ามเนื้อธรรมดาเอาไม่อยู่เอาไงอ่ะวิ่งไปหายา แก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อตัวที่ดีที่เป็นตัวแรงกว่านอจีสิต แต่ยาพวกนี้จะมีข้อบ่งชี้มีข้อจำกัดท่านผู้ชมไม่แปลกใจเหรอครับทำไมแผงหนึ่งทำแค่5 เม็ดแล้วให้กินแค่5 เม็ดเท่านั้น5 วันนอกนั้นให้ปฏิบัติตามแพทย์สั่งอย่าซื้อเองกินมั่วเพราะยาแรงอะครับส่งผลต่อตับต่อไตแน่นอนครับใช้ทิ่มผิดทิ่มถูก ครับอย่างอื่นเดี๋ยวล่อกันทีหลังนะครับให้เด็กปลอดภัยให้ร่างกายเด็กเป็นปกติก่อนให้เด็กพ้นจากคดีความก่อนแล้วอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยเคลียร์บินครับ
มีใครโดนหนักสุด
ไอ้แบงก์โดนหนักสุด
โดนอะไร
ซี่โครงเนี่ยเดินแล้วเจ็บยืนเฉยๆเนี่ยเจ็บแล้วปวดทนไม่ไหวอยากจะไปหาหมอ
ได้ เช็คว่ากระดูกแตกไหม
คิดว่าน่าจะร้าว ก็เลยวิ่งไปซื้อยามาให้มันที่เห็นเลยน่ะโอ้โห5
เออ
เม็ด260โอ้ยเวลาแพงมากเลยแล้วพ่อบอก
ไอ้แบงค์มึงมาตอนไหนเนี่ยไอ้แบงค์
สูงเท่าเองอ่ะแล้วก็หนากว่าเองแล้วก็กำยำล่ำสันไวยชะกันกว่าเอง
ใหญ่กว่าผมอีก
แต่ถามว่าทำไมคอมแบทไม่รู้เบอร์อะไรแล้วไม่ได้มาเบอร์เดียว
หัวเหล็กอยู่แล้วแหละ
แล้วโล่กระบองแล้วถามว่าซี่โครงเป็นไงบานน่ะดิ
เออ
เวลาเข้าไปทีนึง
ใช่ล้าว
ยิ่งกว่างอเป็นกุ้งอีก แล้วยิ่งจะหัวเหล็กเหมือนที่บาสพูดด้วยนี่
หัวเหล็ก หัวเหล็กอยู่แล้ว
เฮ้ยเจ้าหัวเหล็กนี่ทีเดียวงอเลยนะ
อ๋อก็ตอนผมเป็นทหารผมโดนเนี่ยอ้วกแตก
ทีเดียวนะ
อ้วกแตก
กระเทือนถึงข้างในแล้วอ้วกเลยโอ้โห
ใช่ อ้วก อันนี้ตอนเป็นทหาร
แล้วแม่งเตะมาแม่งไม่คิดถึงคนถูกเตะบ้างนะ
มันไม่คิดเหรอก็ดูดิดูเวลาปะทะคอฝอดิปะทะคอฝอเห็นไหม
โอ้แม่ง
มันเอาตายอย่างเดียวอ่ะ มันโดนสั่งมาอย่างเงี้ยมันโดนสั่งมา
แม่ง คือมันกะตีให้หลับให้หยุด
ตีให้หยุดเวลายิงมันยิงจ่อเข้าหัวอย่างเดียวไม่เห็นเหรอ
นะฮะ
มันไม่มีลงมามัน
แม่งยิง
สากลเนี่ยสากลมันต้องยิงขา
ยิงขายิงเอว
แต่อันนี้เข้าหัวทุกดอกเห็นนะเห็นอย่างพายุอ่ะ
ยีลูกตา
พายุก็ตาบอดอะไรอย่างเงี้ยลูกนัดก็ตาบอด
ขอบคุณครับคุณอรยาครับจำหน้ามันไว้ครับทุกตัวที่ทำกับเด็ก ครับถึงเวลาเคลียร์คดีความให้มันยุติก่อนแล้ววันนั้นไม่สายครับ
เนี่ยเลือกตั้งครั้งนี้ถ้า ฝ่ายประชาธิปไตยได้เป็นได้เช็คบิล
ครับแน่นอนครับ
แต่ถ้าฝั่งไอ้ไปฝั่งอำนาจไอ้รัฐเผด็จการเนี่ยได้เป็นต่อเนี่ย
save ครับ
ตายห่าแน่พวก
ต้อง save
เราโดนพวกมันเล่นต่อแน่ บาสดูแลเพื่อนๆด้วยเนาะโอเค มึง ก็รีบมาด้วย เดี๋ยวอยู่ตรงนี้รอรับอยู่มันก็มี กลุ่มเพื่อนๆน้องๆก็อยู่ข้างในกันอยู่แล้ว ไอ้ตรงนี้ก็ดูข้างนอกเดี๋ยวน้องๆออกมาข้างนอกเดี๋ยวก็มีสัมภาษณ์ตรงนี้กันเดี๋ยวลุงดอนสัมภาษณ์ตรงนี้
ครับ
เดี๋ยวลุงดอนก็จะสัมภาษณ์แต่ละคนอาการเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง เดี๋ยวก็ดูแลตรงนี้แหละเอาน้ำเอาท่าให้กินกันใครอาการเป็นไงก็ส่งไปโรงพยาบาล
โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ
ใครสะดวกมาให้กำลังใจน้องๆก็มากันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นะฮะ ใคร สะดวกมาก็มากันนะครับมาให้กำลังใจเด็กๆกันนะฮะ พี่น้องเรายังอยู่ด้านในอยู่นะครับ
สวัสดีพี่ไพลินครับสวัสดีครับ
คนเยอะ คนเยอะ เข้าไป เข้าไป นี่
เขาอยู่กันไปนี่
เห็นแล้ว
สวัสดีนะสวัสดีนะครับพี่ไพลินสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเนสิโกะครับ สวัสดีครับคุณพี่
ก็ เดี๋ยวเรารอรับน้องๆ9คนนะฮะจาก คดีที่น้องๆไปสำราญราชนะฮะ
นะครับท่านสามารถสนับสนุนลุงดอนที่ธนาคารกรุงไทย
คดีที่ เด็กๆไปสำราญราชนะแล้วก็เด็กที่ไปพบร่วมกับสวนะ
660-436-2345 ชื่อภราดร เกตุเผือกขอบคุณมากครับ
ไปแก้คดี ก็ประกันตัวได้หมดแล้วก็ทั้ง9คนโดยไม่มีเงื่อนไขนะ คนละ20,000เท่าไหร่นะ 25,000นะฮะ 25,000แล้วก็แถมน้องอายอีกคนนะน้องอายบุคคลที่ผิดไม่เกี่ยวกับนี่นะน้องอายคดี112ก็ได้ประกันตัวด้วยในวันนี้นะฮะ
25,000 กำลังจะเดินออกมา
ประกันตัวเช่นกันเดี๋ยวเด็กๆก็จะออกมานะฮะ คดี เมื่อวานที่สงสัยมาทั้งวันว่าตั้งข้อหาอะไรก็เป็นไปตามคาดหมายนะกะโหลกกะลาทั้งนั้นนะคดี ข้อหานะแล้วแต่จะยัดแล้วแต่เอาหามาให้ได้นะตามที่ผมคาดการไว้ไม่ผิดหนักที่สุดก็คือบุกรุกสถานที่ราชการ
ทำลายทรัพย์สิน
ทำลายทรัพย์สินขัดคำสั่งเจ้าพนักงานขัดขืนการจับกุมพรบความสะอาดพรบสุดท้ายขัดใจพ่อ จบนะ
แล้วเมื่อวานที่เขาเอามาศาลนี่เอามาถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่เอามาเพื่ออะไรครับ
เอามาเพื่อให้มันเสร็จไม่ทันเนี่ยมาบ่าย 3เพื่อมันไม่จบในวันในเมื่อคืนนี้ก็เพราะว่าวันนี้น้องหยกวันครบฝากก็กลัวไอ้ชุดนี้ไปกดดันที่ศาลเด็กจะ ก็คือเขาตั้งใจเจตนาแล้วจะฝากหยกต่อจะไม่ปล่อยแต่ก็กลัวเด็กๆที่ acting ก็เอาขังแม่งไว้คืนนะก็เริ่มสงสัยแต่วันก่อนแล้วว่าทำไมมึงไม่มาสอบกันนะผมไปเฝ้าที่สอนอทุ่งสองห้องนะรอจะตี
ครับ
3ตำรวจยังไม่สอบเลย
ลุงดอนกลัวน้องแบงค์เนี่ย
นะ พ่อน้องแบมออกมาบอกว่า
ต้องเอ็กซเรย์แล้วดีไม่ดีอาจจะได้ใส่เฝือกอ่อน
นะเอาแบมกับตะวันเข้าห้องขังไปแล้วโดยยังไม่ได้สอบ
ที่พันผ้าหนาๆรอบชายโครงรอบเอวอะครับ
นะทนายความก็นั่งรออยู่ นะ นั่นไงก็คือมันเตรียมการล่วงหน้าไปแล้วนะก็สงสัยวันนั้นนึกไม่ออกคิดไม่
เพราะว่าถ้าซี่โครงร้าวนี่คือเรื่องใหญ่อะครับต้องมัดให้แน่นไม่ให้ขยับ
มาเมื่อคืนร้องหอเลยไอ้ที่อ่ะ มัน เชื่อมโยงกับกรณีน้องหยก
ไม่ให้กระเทือนครับ
แล้วก็เป็นไปตามคาดฮะวันนี้ลุงดอนก็รายงานไปแล้วว่าไม่ปล่อยน้องหยกแล้ว
ต่ออีกหนึ่งผัด
ต่ออีกหนึ่งผัด15 วันนะ
ตอน
อ่านสันดานโจรนะ
หนึ่งพัน อ่า
สำหรับน้องหยกก็ต่ออีกหนึ่งผัดนะครับ
ต้องถามด้วยว่าผัดสุกหรือยัง
ต่ออีกหนึ่งผัดก็15 วัน
น้องหยกต่ออีกหนึ่งพันพี่มานีมาแล้วมีข่าวอะไรอัปเดตไหมครับ
เดิน
ข่าวอัปเดต
เด็กจะรีบไปสอนอสำราญราช
ไปกันหมดเลยเหรอครับ
ใช่
บอกขอ5 นาทีตรงนี้
ไปทำอะไรอ่ะ
ลุงดอยมานี่มาบอก
ไปบอกไปบอก
ไปบอกเด็กกันก่อนเร็ว
เฮ้ยไปทำไมวะกลับบ้าน
ก็บอกแล้วไปยืนหยุดขังกับผู้ไปที่
ให้ไปนอน
เนี่ยกระบะรอตรงนี้อยู่แล้ว
เอาไปกันแต่กูคงไม่ได้ไปอ่ะ
เดี๋ยวเราไปสอนอสำราญราษฎร์กันต่อนะครับพี่น้องครับ
รอกระบะรอตรงนี้อยู่แล้ว
ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกไหมนะครับที่สอนอสำราญราษฎร์
เราไปได้ที่จะไปอยู่ของเรา เพราะงั้นเราไปไม่ได้ที่เรา อะไรที่เนี่ยผมบอกแล้วถ้าปากหลักมันลำบากเนี่ยอยากไปไหนก็ไม่ได้ไป
ไปไม่ได้ถ้าไปตรงนี้ก็คือตรงนี้ไปเลย
ก็ใช่อยากจะไปอยู่แต่เริ่มลำบาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มมีกิจกรรมจริงๆแล้ว
ได้ยิ่งจะหนัก
แต่ถ้าคุณเลิกคุณฟังนะ ถ้าคุณเลิกนอนหมายความว่าตรงนี้ก็อาจจะอยู่ได้ด้วยเพราะช่วงเย็นมันจะมีคนทำกิจกรรมแล้วมันหลักๆมันจะมีที่มาตอนเย็นจริงๆอ่ะมันมีแค่สองคนแต่ถ้าเกิดพวกหลักๆไอ้บาสมันก็ต้องไปอยู่ ไอ้เบนก็ต้องไปอยู่ ไอ้บางก็ต้องไปอยู่ เนี่ยจะเอาคนที่ไหนมาทำหมายความว่าหน้านี้หน้าศาลมันค่อยๆหายไปเลย เนี่ยคิดเยอะด้วย คิดหนักด้วยการจะอยู่ไม่อยู่อ่ะ การจะเลิกไม่เลิกอ่ะมันไม่ใช่ง่ายๆอ่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของพี่แล้วล่ะ
คิดไปตลกเนี่ยคิดไป
ถ้าไป จริงๆมันก็ยังมี
ไม่ได้
คนที่ยังติดข้างใน
กำลังออกมาแล้วครับ
5 นาที
อยู่อีก
เดี๋ยวเด็กต้องไปสำราญราษฎร์ต่อ5
โอเค
นาที
5 นาที5 นาที
ฮะได้5 นาทีนะอัปเดตเนาะ นะครับ
อัปเดตข่าวอัปเดตข่าว
อัปเดตข่าวนะครับเดี๋ยวน้องออกมา
เดี๋ยวเด็กต้องรีบไปสอนอสำราญราษฎร์
ไปพี่ไปยังไงล่ะน้องเอ้ย
กันตรงนี้ก่อนที่จะไปสน.
คนที่ฟังอยู่นะครับ ไอ้พวกสอนอกมนกบแดกตโตทั้งหลายนะครับ
สำราญราษฎร์กันนะครับ พี่คนก็ไปสน.
ครับเด็กเราขอเด็ก5
สำราญราษฎร์นะฮะ
นาทีเด็กต้องรีบไปสำราญราษฎร์เพราะว่าเดี๋ยวรถจะติดมาก
ส่วน เดี๋ยวส่วนทางทีมงานพี่หมูแพรก็ปักหลักตรงนี้นะครับ
นี่ครับออกมาแล้วครับเด็กๆนะครับเสื้อเหลืองน้องแบงค์แบงค์ยังเจ็บอยู่หรือเปล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับมาเลยครับ
ครับ
สัมภาษณ์กันหน่อยครับ
ครับน้องแบงค์น้องแก๊ปนะครับน้องแบม
ยกไม้ให้
แก๊ปเป็นไงบ้างอาการ
นะครับน้องบังเอิญครับดูครับบังเอิญหัวสีทองทอง
มึนหัว
บังเอิญช้ำบ้างหรือเปล่า
แต่เป็นไงบ้าง
ช้ำหรือเปล่า
เจ็บปวดแขนไปหมดเลย
ครับ
โอ้ยิ่งเล็กๆอยู่ด้วยขอบคุณครับ
ปวดตัว
นี่ครับ
ร้องเพลงหน่อยลูก
เอานี่ครับสายน้ำครับเสื้อสีส้มตะวันครับผมสีบรอนแดงน้องอายครับอยู่ข้างหลังนู่นครับน้องออยครับน้องออยตัวทีเลยน้องออยก็มาด้วยครับนั่นครับ เอาครับสวัสดีครับ เอาเลยครับขอ5 นาที
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ่ะไลฟ์สด
ยืนตรงนี้เลยลูก
ครับ
สวัสดีค่ะ
เล่าเรื่องทั้งหมดเลยครับสั้นๆเลย
โอเคได้ค่ะ ก็ เอาเป็นตั้งแต่ เหตุการณ์ที่ จุดประสงค์ที่เราไปที่สน.สำราญราษฎร์นะคะ ก็คือพวกเราเนี่ยต้องการที่จะไป สอบถามกับสน.สำราญราษฎร์ว่าแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับน้องหยกทำไม แล้วก็อีกไม่กี่วันเนี่ยน้องเขาจะเปิดเทอมแล้ว ซึ่ง ก็ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าน้องหยกเนี่ยทุกวันนี้ยังอยู่ในสถานพินิจอยู่เลย และอีก 4 วันเองน้องจะเปิดเทอมแล้วเนี่ยทำไมสน.สำราญราษฎร์ถึงไปแจ้งข้อกล่าวหาน้องเพิ่ม เราก็ไปสอบถาม แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนแรกเนี่ย เขาบอกว่า ให้ส่งตัวแทนขึ้นไปคุย แต่สิ่งที่เราบอกเขาไปก็คือ ในเมื่อถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริง ถ้าสิ่งที่คุณทำคุณคิดว่ามันถูกต้องจริงเนี่ย ก็ลงมาคุยกับประชาชนต่อหน้า ลงมาอธิบายให้สาธารณะเข้าใจว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะคุณทำกับเด็กแบบนี้ได้ยังไง แต่ว่า กลายเป็นว่าเขาไม่ยอมลงมาคุยกับพวกเราไม่ยอมลงมาคุยกับประชาชนนะคะ แล้วก็ตอบกลับด้วยความรุนแรงจากเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งเขานำคฝ.ตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยมาประมาณ 70-80 คนได้ แล้วก็มา จับพวกเรานะคะ ซึ่ง เพื่อนๆเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ผู้ชายเนี่ยจะโดนลากเข้าไปกระทืบ แล้วก็บาดเจ็บกันมาก แล้วก็ตอนนี้ก็คือยังเจ็บกันอยู่เลย แล้วก็ยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ ในตอนที่เราโดนจับกันเนี่ยเขาก็ยึดโทรศัพท์ไปด้วยของหนูเนี่ยเขาก็ชากไปเลย ดึงไปเลย แล้วพอถามหาคืนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้แต่สุดท้ายจนตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหน ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน แล้วก็วันแรกเนี่ยเขาพาเราแยกไปคนละ3 สน.หนูกับพี่แบมไปที่สน.ทุ่งสองห้อง ส่วน สายน้ำ แก๊ง4 คนเนี่ยไปที่ ลาดกระบัง ส่วนอีก3 คนเนี่ยไปที่ฉลองกรุง ก็คือกระจัดกระจายกันไป3 สน.แล้ว ก็พอมาศาลปุ๊บ ศาลก็ บอกประมาณว่าเราขอให้มีการไต่สวน เพราะว่าการจับของเจ้าหน้าที่เนี่ยมี เขาจับเราโดยใช้ความรุนแรงด้วยแล้วเราเองก็มีบาดแผลกัน ทีนี้พอมีการไต่สวนปุ๊บเมื่อวาน ศาลเนี่ยบอกว่า มันเลยเวลาราชการไปแล้วเขาจะปรึกษากับผู้บริหารก่อน ก็ให้ตำรวจเนี่ยควบคุมตัวไปก่อน ก็ตอนแรกเนี่ยเขาจะพาเราแยกไปคนละสน.เหมือนเดิม แต่ว่าพวกเราเนี่ยไม่ยอมจนท้ายที่สุดเขาก็เลยพาไปที่สน.ที่ทุ่งสองห้องกันทั้งหมดนะคะ จนวันนี้ก็ตอนนี้ศาลรับฝากขังแต่ว่าให้ประกันโดยวางเงิน 25,000 บาท และไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นค่ะ อ๋อแล้วก็ของหนูก็คือ ทางผู้กำกับสน.สำราญราษฎร์ที่เราเรียกเขาลงมาคุยเนี่ยแทบตายตอนแรกเนี่ยกลายเป็นว่าพอหนูกับพี่แบมโดนล็อกกันอยู่บนห้องที่สน.สำราญราษฎร์เขาก็โผล่หัวมาเฉยเลยโดยหน้าตาที่แจ่มใสพร้อมด้วยนิ้วกลาง2นิ้วชูให้พวกหนู2คนซึ่งเรียกตั้งนานไม่ลงมาคุยแต่นี่คือการตอบกลับจากผู้กำกับสน.สำราญราษฎร์ที่ชื่อว่าทศพลอำไพพิพัฒน์กุล หรือชื่อว่าออกนะคะอยากให้ทุกคนจำชื่อนี้ไว้ให้ดีแล้วก็มีคำพูดจาแย่ๆกับเพื่อนด้วยอย่างเช่นเพื่อนถามว่าจะพาไปที่ไหนเขาก็บอกว่ากูมีหน้าที่สั่งมึงมีหน้าที่ฟังก็ฟังไปอยากไปไหนไปดาวอังคารไหมล่ะ ก็คือแต่ละคำพูดก็คือแย่มากนี่คือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
โอเค
คือ หนูต้องบอกอย่างนี้ค่ะ สิ่งที่หนูโดนที่สน.สำราญราษฎร์ก็คือตำรวจไม่ได้สั่งให้หนูแก้ผ้านะคะ แต่หนูเป็นคนแก้ผ้าเองค่ะ แก้ผ้าของหนูคือการแสดงอารยะขัดขืน ให้เขาเห็นว่าหนูไม่ยอมต่ออำนาจของพวกเขา แล้วคุณไม่มีสิทธิ์มาทำกับประชาชนอย่างนี้ หนูแค่ถามเขาว่าเมื่อไหร่จะได้โทรศัพท์ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาไปเอามาให้ แต่มันนานมาก นานมากจริงๆ ครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่ได้ หนูก็เลยแสดงอารยะขัดขืนด้วยการถอดเสื้อผ้าค่ะ เหลือแค่กางเกงในตัวเดียว นี่คือการบอกว่าเราไม่มีอะไรจะต่อสู้กับคุณแล้ว เราไม่มีความรุนแรง เราไม่มีอาวุธอะไรเลย ร่างกายของหนูเป็นสิ่งที่หนูหวงแหนมาก หนูไม่ได้อยากจะโชว์หรือต้องการให้ใครเห็น แต่สิ่งที่หนูทำออกไป หนูแสดงถึงการที่หนูไม่ยอม อำนาจจากการที่ตำรวจทำแบบนี้กับพวกหนูค่ะ แล้วจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้พูดว่าโชว์อะไรโชว์ทำไม เหมือนจะบอกกับหนูว่าสิ่งที่หนูทำแบบมันไร้ค่าไร้ประโยชน์โชว์โง่ทำไมอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้ว อยากให้สำนึกเอาไว้ค่ะว่า สิ่งที่คุณได้ยกกล้องขึ้นมาถ่ายรูป ซึ่งหนูไม่รู้ว่า สิ่งที่เขาถ่ายออกไปเขาส่งไปให้ใครหรือเปล่า หรือในสน.มีกล้องวงจรไหม หนูอยากจะแสดงให้เขาเห็นว่า คุณไม่มีจิตสำนึก และนี่คือความต่ำทราม ของข้าราชการไทยอะค่ะ
อยากจะเล่าเรื่องราวการโดนจับกุมอันนี้ของปปหญิงจับอันนี้จะเป็นพวก ตำรวจผู้ชายที่จับ อย่างคนที่โดนคนแรกจะเป็นแก๊ปโดนล็อกลากเข้าไปใน แก๊ปก่อนเลยแก๊ปโดนลากเข้าไปในห้องวิทยุ แล้วก็นอนจับคว่ำหน้าลงรัดกุญแจมือแล้วก็อยู่ดีๆมีตำรวจเดินเข้ามาเตะหัวแก๊ปฝั่งไหน ฝั่งนี้
ใส่กุญแจมือแล้ว
ใส่กุญแจมือแล้ว ซึ่งจะบอกว่าเป็นการจับกุมก็ไม่ได้เนื่องจากว่าใส่กุญแจมือเขาแล้วยังจะเตะเขาอีกคนต่อมาจะเป็นแบงค์ ยกมือขึ้นหน่อย ช้ำ ทางหน้าแบงค์ โดนดึงเข้าไปหลังแนวปอใครน้ำกับตะวันพยายามจะดึงแบงค์ออกมา แต่ว่าแบงค์พอหลุดเข้าไปแล้วอ่ะแบงค์โดนยังไงบ้าง
โดนก็จะ มีครับผมโดนอย่างแรกคือโดนกระทืบก่อน คนแรกเนี่ย ผมอะพยายามดันออกเสร็จปุ๊บเขาก็สาวที่หน้าอกนะครับผมแต่เป็นตำรวจคนแรกก็ สูงสูงนะครับเสร็จปุ๊บเขาดึงผมไปข้างหลัง ทีเนี้ยจับผมกดลงกระทืบหัวผมก่อนอย่างแรกเตะหน้าผมก่อน แล้วใส่กุญแจมือผมกระทืบหลังผมซ้ำอีกรอบนึงแล้วก็เตะเข้าซี่โครงผมอีกรอบนึงตอนนี้ก็ปวดซี่โครงอยู่ไม่รู้ว่ามันร้าวหรือเปล่า เสร็จปุ๊บเขาก็ลากโยนผมอะเข้าไปตรง ห้องไปหน้าห้องอีกห้องหนึ่งครับ
หลังจากนั้นหลังจากแบงค์น่าจะเป็นสายน้ำที่โดนสายน้ำโดนสายน้ำหลังจากนั้นเขาผลักสายน้ำออกมาจากตอนที่ดึงกับแบงค์นะแล้วเขาก็ เตะตัดขาสายน้ำลงกับพื้นแล้วก็ลากจนเสื้อขาดอะลากเข้าไปใน ด้านหลังสอนอตรงหน้าห้องน้ำแล้วก็ตำรวจเอาเข่ากดที่คอแล้วก็ลุมเตะที่บริเวณใบหน้าจนตอนนี้ปวดข้างหน้าเลยครับแล้วก็ฟันก็ปวด หลังจากนั้นจำได้ว่าเห็นรองเท้านอกจากคอมแบทแล้วมันมีรองเท้าผ้าใบ ที่เป็นรองเท้าผ้าใบทั่วไปก็คิดว่าน่าจะมาจากรองเท้านอกเครื่องแบบที่ลุมเตะแล้วก็บอกว่ามึงทำเพื่อนกูทำไมผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นด้วยซ้ำผมโดนล็อกกุญแจมือแล้วก็เตะซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ จนผมต้องค่อยๆคลานเอาตัวเองออกมาข้างๆนะครับเขาก็ยังมีคนพยายามเดินเข้ามาเพื่อเตะ ทีสองทีเหมือนเอาให้สะใจแล้วก็เดินไปแล้วก็เปลี่ยนคนใหม่เข้ามาเตะซ้ำเรื่อยๆคือหลังจากชุดที่พวกผมโดนจับเนี่ยก็จะเป็นทีก็โดนทีโดนอะไรบ้างไหนเล่า
ก็ตอนที่จังหวะชุลมุนใช่ไหมครับ ก็หลังจากที่ ตะวันแล้วก็แบงค์เนี่ยโดนเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำด้วยเนี่ยเข้าไปปุ๊บทีก็โดนตำรวจเนี่ยเข้ามากอดรัดไว้ครับ แล้วทีก็พยายามที่จะขัดขืนที่จะออกไปแล้ว แต่ว่าก็ยังรัดไว้อยู่ แล้วก็มีตำรวจเนี่ยเดินมาแล้วก็ชี้แล้วก็บอกว่าให้จับไว้ แล้วทีนี้เขากดลงนะครับ ถ้าเกิดมันจะมีภาพว่ากดคอลงแล้วก็จังหวะที่กดลงเนี่ยทีรอบไปเห็น ระหว่างขาด้านหลังเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบถือไม้อยู่ นะครับ และทีก็ตะโกนบอกตอนนั้นจังหวะมันยังมีกล้องอยู่ที่ก็บอกว่าตำรวจมีไม้อยู่ เลยไม่ได้โดนฟาดแล้วก็ลากเข้าไปแล้วตรงหน้าบันไดครับด้านในสน.แล้วก็กดลงแล้วก็ให้ จะให้เอามือไขว้หลัง แต่ก็เกิดการกระทืบแล้วก็เตะนะครับ จะมีแผลตรงบริเวณ หัวคิ้วด้านขวา แล้วก็เอาจริงๆเนี่ยเพิ่งมาอย่างอันเนี้ยครับ ก็คืออันเนี้ยเพิ่งเห็นตอนที่จังหวะมาเป็นเอกสารอะไรนะเพิ่งเห็นแล้วก็อันนี้ก็เพิ่งมาปวดเมื่อคืนก็คือไม่รู้ว่าบ้างว่าโดนตรงไหนบ้างแต่ที่แน่ๆคือตำรวจกระทืบ ครับผม
หลังจากนี้ก็จะเป็นชุดที่โดนจับด้านล่างพอลงมาปุ๊บอะแนวผอก็ดันแนวขึ้นมาปิดหน้าปิดหลัง คนที่เหลืออยู่ก็จะมีออยจะโดนล็อกคนแรกเนาะ อยู่ดีๆหลังจากที่แนวดันเข้ามาเนี่ยชุดสืบก็เข้ามาล็อกคอออยบังเอิญ แล้วก็แบมปะ แบมแต่ว่า แล้วก็พี่มอส ออยเนี่ยจะโดนล็อกคอน่าจะโดนแรงสุดโดนล็อกคอลากขึ้นไปข้างบนแล้วก็เขวี้ยงตัวลงกับพื้นก่อนที่จะรุมทำร้ายด้วยการเตะ
อันนี้ก็
ที่บริเวณศีรษะลำตัวแล้วก็สีข้าง
โอ้ช้ำทั้งตัวเลยท่านผู้ชม
น้องๆนะครับ
โอ้โหนั่นรอบตัวเลยแผล
ตีนะครับ
นะมี
ทั้งตีทั้งกระทืบ
นะ
ออยกับแบงค์เนี่ยหลังจากที่ตำรวจเนี่ยจับกุมแล้วส่งตัวไปสอบสวนที่สน.ฉลองกรุงตำรวจไม่ยอมพาเขาทั้งสองคน ซึ่งถ้าจะเรียกว่าน่าจะเป็นคนที่หนักที่สุดแล้วในอาการเนี่ยไปที่โรงพยาบาลด้วยซ้ำอ่ะ ตอนนี้สภาพหน้าเขาวันนั้นแทบจะหายใจกันไม่ได้ตอนที่ผมเจอ
คือตาปิดแล้วอ่ะตาน้องปิดแล้วหลังจากที่โดนแล้วช้ำอ่ะคือตาน้องคือแบบ ช้ำมากแต่ว่าสุดท้ายน้องก็ไม่ได้โดนส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลด้วยซ้ำ
ขอยาก็ไม่ให้ใช่ไหม
ขอยาพารายาแก้ปวดก็ไม่มีให้นะครับ จนมีเพื่อนหรือเพื่อนๆที่ตามมาซื้อมาให้กินก็ถึงจะได้กิน คือมาถึงขอยาแก้ปวดยาพาราของเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า เดี๋ยวเอามาให้จนถึงตอนเช้าของอีกวัน มีคนมาเยี่ยมถึงบอกว่า หายาพารายาแก้ปวดมาให้หน่อยเขาก็ถึงเดินไปซื้อที่เซเว่นเอามาให้
ใครแม่จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปที่สน.สำราญราษฎร์แล้ว ถ้าเกิดใครสนใจอยากติดตามก็สามารถตามไปติดตามได้ที่นั่น เพราะเราแค่ต้องรอบนี้เราแค่ต้องการไปเพื่อทวงคืนโทรศัพท์ของเรา
ใช่ครับ
ขอบคุณ
ก็ต้องบอกก่อนว่าศาลไม่ได้มี
ศาลไม่ได้มีคำสั่งให้ยึด หรือตรวจสอบโทรศัพท์รวมถึงว่าในขณะที่กระชากโทรศัพท์ออกมาจากพวกผมเนี่ย
หมายใดๆ
เขาบอกว่าเขาเก็บรักษาไว้ให้กลัวหายระหว่างการนำตัวย้ายไปสน.อื่น แล้วเขาก็บอกว่าจะไม่มีการเข้าถึง ตรวจยึดตรวจสอบโทรศัพท์เนื่องจากไม่มีหมายศาลหรือคำสั่งศาล แต่ว่า
แต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าตอนนี้โทรศัพท์อยู่ที่ใครแล้วเขาทำอะไรบ้างกับโทรศัพท์เรา
เราไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง จริงๆวันนี้เราไม่ได้อยากไปที่สน.เราอยากรีบพาเพื่อนเราไปโรงพยาบาลแต่เราจำเป็นต้องไปเนื่องจากว่าเราไม่รู้เลยว่าโทรศัพท์เราโดนอะไรบ้างแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเนี่ยต้องใช้โทรศัพท์
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานด้วย
เงินกดรถกลับบ้านยังจะไม่มีกันเลยเพราะไม่มีโทรศัพท์
จริงๆไม่มีเงินอยู่กับตัวแล้วค่ะตอนนี้หมดทุกอย่างแล้วค่ะ
ก็งั้นเดี๋ยวตามไปเจอกันที่นู่นขอบคุณมากครับ
ก็
รอที่แย่นายกนะ นายกความ
ก็เดี๋ยวใครว่างๆก็ตามเด็กๆไปสอนอสำราญราชนะครับเดี๋ยวไปดูน้องๆก็จะไปดูโทรศัพท์ของเขานะ ที่ตำรวจยึดไว้นะแล้วก็ศาลไม่ได้มีคำสั่งให้ยึดโทรศัพท์นะเพราะฉะนั้น โทรศัพท์ก็ยังไม่สามารถยึดได้ครับเดี๋ยวเด็กๆเขาจะตามดูโทรศัพท์ถ้าใครว่างก็ไปครับไปเป็นเพื่อนเด็กๆครับ
ตามไปสน.
ผมเองก็ไม่สามารถไปได้ได้ต้อง
สำราญราษฎร์ต่อนะครับ แบมชี้แจงแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ไม่ได้สั่งให้แบมแก้ผ้าแต่แบมประท้วง
ในพื้นที่อยู่
อารยะขัดขืนด้วยการแก้ผ้าเอง
ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะใครว่างก็ไป
แต่การที่ถูกถ่ายรูป
ที่สำราญราชนะครับเดี๋ยวน้องๆกำลัง
นะครับนั่นก็คือแบมก็ได้พูดความจริง
ศาลอาญารัชดาไปสน.
นะครับก็ตามนี้นะครับตามข้อมูลที่แบมชี้แจง
สำราญราชนะ ก็น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ถึงแล้วแหละ
นะครับ การถูกถ่ายรูปนั่นคือสุ่มเสี่ยงครับว่าภาพอาจจะหลุด
ก็เดี๋ยวก็ไป รอก่อนก็ได้นะสน.
ไปในโซเชียลอันตรายต่อตัวแบมครับ
สำราญราช แล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรนะก็รอให้แต่เอาโทรศัพท์เขานะแค่นั้นเอง
จะไปเอาทรัพย์สินเขาคืนที่เจ้าหน้าที่ยึดอยู่เขาไว้นะฮะ และยึดไว้อย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ ศาลก็ไม่ได้มีคำสั่งให้ยึดนะแล้วการจับกุมน้องๆเนี่ยมันไม่มีคดีอะไรที่เกี่ยวข้องกับที่ว่าคุณจะต้องเอาโทรศัพท์เข้าไปเลยนะฮะ จะเป็นคดีพรบคอมอะไรเหล่านี้ก็ยังอาจต้องเอาโทรศัพท์ไปตรวจสอบแต่เนี่ยบอกว่าเขาบุกสอนออะไรต่างๆไม่ควรจะต้องเอาโทรศัพท์เข้าไปนะ
เดี๋ยวเราดูรอติดตามนะเดี๋ยวก็จะอาจจะไลฟ์สดเลย
ขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวตามไปสน. สำราญราษฎร์ต่อขอลงไลฟ์ด่วนเลยนะครับ เด็กจะไปทวงโทรศัพท์คืน
อร่อย ไม่เอาพ่อพอแล้ว ไม่เอา
นะครับขอลงไลฟ์ด่วนเลยนะครับได้จากเขาเอามอเตอร์ไซค์แล้วขี่ไป
นะครับก็เมื่อกี้จากที่น้องให้สัมภาษณ์ก็ตามที่น้องๆบอกเลยนะครับ
ที่สำราญราษฎร์ก่อนเลย ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมไปขึ้นไลฟ์ต่อที่สน.สำราญราษฎร์
มีการทำร้ายร่างกายกันนะฮะ
นะครับแล้วเดี๋ยวเด็กจะไปหาหมอกันแต่ละคนเป็นไงบ้างครับน้องแบงก์ก็บอกแล้วครับ
บาดแผลทุกคน มีกันอยู่นะครับบาดแผลนะครับ
ว่าโดนอัดเข้าตรงซี่โครง
เดี๋ยวน้องๆก็
ตอนนี้ยังเจ็บอยู่
ทุกคนก็จะไป
ดีครับ น้องแบงก์ก็มียา
สอนอสำราญราษฎร์นะฮะไปเอา
ดูแลเบื้องต้นแล้ว
ทรัพย์สินคืนนะฮะโทรศัพท์นะ
ครับยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เราก็ไม่รู้นะฮะว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นได้เอาโทรศัพท์ไปทำอะไรบ้างนะฮะโทรศัพท์ของแต่ละท่านนะครับว่า ได้ไปค้นข้อมูลอะไรหรือเปล่านะฮะโทรศัพท์นะฮะเดี๋ยวก็จะใครอยากไปให้กำลังใจไปติดตามก็ไปทางนู้นนะครับหน้าสอนอสำราญราษฎร์ครับพ่อสวัสดีครับ
เนี่ยเดี๋ยวตามไป